โอเคครับนั่งพี่แบงค์ครับพูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับพี่
ก็อย่างที่รู้ว่าเป็นเกมที่ สู้กันด้วยความผิดพลาดของตัวเราเองด้วยนะก็พยายามย้ำเตือนเด็กตั้งแต่ก่อนลงแล้วว่าเป็นเกมบิ๊กแมตช์เกมใหญ่เพราะฉะนั้นใครผิดพลาดมากกว่าก็มีโอกาสที่จะเสียประตูง่ายๆเพราะว่า บุรีรัมย์มีคุณภาพจากเกม transition ด้วยและคุณภาพตัวผู้เล่นด้วยที่เขามีโอกาสเขาสามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะก็ เกิดอย่างนั้นจริงๆลูก 2-1 ที่พลาดกันเองอะไรเงี้ยจริงๆครึ่งแรกเนี่ยเด็กๆทำได้ตามสิ่งที่เราเตรียมมาแล้วก็ ต้องการจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ทำได้ดีนะทุกคนทำได้ดีมากๆนะจากการที่ ถึงแม้เราโดนยิงนำไปก่อนแล้วเราเอาคืนมาได้เป็น 1-1 เนี่ยเราก็คิดว่าลูกเกมจบจากครึ่งแรก 1-1 เนี่ยมันก็ทำให้ครึ่งหลังเราสามารถเขาเรียกอะไร เล่นตามสถานการณ์เล่นตามแทคติกที่เราต้องการได้แต่พอไปเสียลูกจังหวะนั้นมันกลายเป็นว่าเราต้องปรับเปลี่ยน พอสมควรในการเล่นในครึ่งหลังเพื่อจะเอาประตูคืนซึ่งมันก็อาจจะทำให้ ตรงนี้เป็นจุดเล็กๆที่ทำให้ ความเข้าใจความสัมพันธ์มันเริ่มห่างขึ้นกับการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะก็อาจจะเป็นที่เราเองแหละแต่ว่า ก็พยายามที่จะให้เด็ก เล่นตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า 90 นาที ถ้าเรายัง ตามเขาอยู่ 2-1 ยังมีโอกาสตีเสมอได้แล้วก็พยายามเปิดเกมรุกตามสถานการณ์ตามแทคนิคที่เราเตรียมลงไปครึ่งหลังแต่ว่า บุรีรัมย์ก็ยังเหนียวแน่นแหละแล้วก็ขึ้นมากดดันเราได้ดีด้วยแล้วก็ เราก็ไม่อยากเสียประตูที่3เพราะมันจะกลับมายาก 2-1 มันก็ยังมีโอกาสยัน 90 นาทีนะก็เด็กก็พยายามที่จะอดทนแล้วก็เล่นตามแทคนิคได้ดีอะไรเงี้ยโอเคก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพผู้เล่นที่บุรีรัมย์เปลี่ยนลงมาในตัวต่างชาติอีกหลายๆตัวที่ลงมามันก็ อย่างที่บอกความแข็งแกร่งของบุรีรัมย์นะก็ยัง คงแข็งแกร่งก็ไม่ได้โทษเด็กเพราะว่าเด็กก็พยายามทำตามสิ่งที่เราต้องการแล้วแล้วก็ครึ่งแรกเด็กทำได้ดีครึ่งหลังอาจจะเป็นสิ่งที่พอปรับเปลี่ยนแล้วมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นเท่านั้นเองอะไรเงี้ย
นัดต่อไปครับพี่เขาบุกไปเยือนครับ
ก็บอกเขาบอกนักบอลเลยว่า โฟกัสเกมต่อไปเพราะว่าไม่มีเวลาเสียใจแล้วเพราะว่าเรามี อีก 4-5 นัดที่จะต้องเตะใน3วันเพราะฉะนั้นมันจะต้องเตรียมสภาพจิตใจสภาพร่างกายให้พร้อมในทุกๆคนในการหมุนเวียนผู้เล่นด้วยแล้วก็การ balance ทีมด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า2แมตช์มานี้เราพยายามที่จะ balance ตัวผู้เล่น เพื่อให้ เขาเรียกอะไรความสมดุลของเกมในเรื่องของกำลังฟิตเนสสามารถแชร์ในเรื่องของตัวหลักบ้างตัวสำรองบ้างใช้หมุนเวียนเพราะว่าไม่งั้น เล่นกัน3วันติดๆทุกแมตช์ทุกแมตช์ทุกแมตช์มันไม่สามารถที่จะยืนระยะได้แน่นอนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการอย่างที่บอกเราก็เตรียมที่บริหารอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็โอเคยังเป็นเกมที่หนักหนักแน่นอนกับการเจอผู้เล่นต่างชาติ10คนในสนามนะแล้วก็เป็นทีมที่ ลงทุนเยอะกับตัวต่างชาติด้วยแต่ว่าเราเองก็อย่างที่บอกสู้ในแบบของเราอ่ะอย่างเราเจอบุรีรัมย์เราก็พยายามสู้แบบนี้แล้วเราไปเจอเซลังงอมาเราก็พยายามสู้ในแบบของเราที่เด็กก็ทำได้ดีเอาชนะมาได้เพราะฉะนั้นแต่การเยือนเซลังงอ เยโฮเนี่ยก็ยังสู้ในแบบของเราเลยพยายามเล่นในวิธีทางของเราเพื่อเอา3แต้มให้ได้
ครับฝากถึงแฟนบอลที่มาให้กำลัง
ก็ก่อนอื่นต้องขอโทษครับวันนี้ที่ไม่สามารถที่จะเก็บพาทีมเก็บ3แต้มได้ก็พยายามที่จะ ไปเอาชนะยะโฮเพื่อตอบแทน กำลังใจที่ทุกคนมาเชียร์วันนี้ด้วยนะครับก็ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนักเตะแล้วก็ทีมงานด้วยวันนี้ครับก็ แมตช์หน้าจะพยายามที่ให้เต็มที่มากกว่านี้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ